สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ล่าสุดก็หวานไม่หยุดหลังน้องเบส ออกมาโพสต์รีวิวตงตงใน IG Story เพราะแต่ละข้อนั้นทำเอาหลายคนอิจฉามาก เรียกได้ว่าอ่านแล้วนึกถึงพระเอกในละครเรื่องหนึ่งเลยละค่ะ จะว่ายังไงบ้างมาฟังกันเลย รีวิวพี่ตงในความรู้สึกเบสหน่อยค่ะ เป็นคนที่เข้าใจคนรอบข้าง take care คนรอบข้าง ขี้เกรงใจ ใส่ใจคนรอบข้าง เป็นคนตั้งใจจริงจังเวลาทำอะไร จะตั้งใจมากๆ ทุ่มเท มีความเป็นผู้นำสูงมาก ใช้หัวใจมากกว่าใช้อารมณ์ ไม่เคยว่าร้ายใคร เป็นคนตลกและโรแมนติกมาก พี่ตงจะชอบยิ้มและหัวเราะให้กับทุกคนที่เข้ามาทักทาย อยู่ง่ายกินง่ายเข้ากับคนง่าย ไม่เคยบ่น ไม่เคยรำคาญ ไม่เคยหงุดหงิด ไม่เคยโกรธ ไม่เคยงอน มีเหตุผลกับทุกเรื่อง เอาใจเก่งดูแลเก่ง ชอบสังเกตและชอบเก็บรายละเอียดทุกอย่าง รู้ว่าเบสชอบหรือไม่ชอบอะไร มองคนออก รู้ว่าใครนิสัยเป็นยังไง แต่ก็ยอมรับและเข้าใจในนิสัยของคนคนนั้น รีวิวยังไงก็ไม่หมด ซึ่งหนุ่มตงตงก็ได้ reply พร้อมกับเขียนข้อความตอบกลับเลยว่าน่ารักอะไรขนาดนี้ สังเกตทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย ทีตอนพี่ถามบอกแค่นิดเดียวเองนะ ขอบคุณครับ ทุกอย่างที่พี่ได้ทำเป็นตัวของพี่เอง มันไม่ได้เกิดขึ้นได้เพราะตัวพี่คนเดียว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เพราะหนูนะ เรียกได้ว่าน่ารักกันสุดๆ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอแสดงความยินดีกับรักครั้งนี้ของทั้งคู่เลยนะคะ ซึ่งคู่นี้นั้นก็ถูกใจทั้งแฟนๆ และถูกใจทั้งทางบ้าน ก็ขอให้หวานแบบนี้ตลอดไปเลยนะ